เป้าหมายอันที่ 4 ของการ ผู้สูงอายุเพื่อฝึกการทำงานของระบบประสาทกับกล้ามเนื้อ ในการทำงานของกล้ามเนื้อหรือของข้อต่อทั้งหลาย ก็จะมีเรื่องที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เช่นเรื่องของระบบประสาท เรื่องของตา เรื่องของหู เรื่องของการทรงตัวระบบในช่องหู น้ำในช่องหู เพื่อเป็นการฝึกระบบประสาท และก็กล้ามเนื้อ เป็นการฝึกทักษะกลไกการเคลื่อนไหวด้วย motor skill เช่นเรื่องของการทรงตัวฝึกทักษะการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อเนี่ยเพื่อช่วยให้การทรงตัวนี้ดีขึ้น การทรงตัวไม่ดี โอกาสที่จะล้ม เซ ลื่น ถลา หรือ อาจจะเกิดอุบัติเหตุ การทรงตัวบางครั้งเนี่ยแค่อะไรที่ปะทะเบาๆ ก็เสียทรงตัวได้หรือบางครั้งเหมือนเราเซนิดนึงนะคะ แต่มีอะไรเนี่ยนิดนึงให้แตะก็รู้สึกทรงตัวได้เร็ว